โอ้โหยิงล้ม <laughs> เดี๋ยวผมขอไปลงไปล่างก่อนนะทุกคน อุ้ยล้มหนึ่งล้มหนึ่ง อย่า เฮ้ยมาแล้ว นี่ไง <laughs> เฮ้ย นี่ไง <laughs> มาดักใคร เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเพื่อนเข้ามา ตื่นมาแล้วทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก อุ้ยมีคนมา โอ้โห อย่ายิงผมโอ้โห
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
สองคัน <laughs> เอา ต่อยอะเราอะ เฮ้ยคน <laughs> เฮ้ย โอ้ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วย ซึ่ง FC เป็นพันล้านของผม <laughs> เราเล่นมาเนี่ย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้เราอยู่ในเกม PUBG อีกแล้ว ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นในแมปอีเลนเกลกันนะ อีเลนเกลไหม ช่างมันเถอะ <laughs> ไม่รู้พูดถูกกันนะ ก็วันนี้เราจะมาลงที่สคูลหรือว่าโรงเรียนกัน ผมจะลงไปโบกมือด้วยแหละ ก็ ที่ผมมาเล่นแมปนี้ก็มาทำภารกิจด้วยนะ <laughs> มาทำภารกิจที่สคูลก่อน โรงเรียน เนี่ยผมว่าจะไปตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่เล่นเกมอ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้ งั้นลงไปสคูลก่อนแล้วกันทุกคน มีใครลงด้วยไหมครับ ไม่เจอแฮะ ไม่มีใครลงด้วยเลยเหรอ งั้นทำภารกิจก็ อัดเลยด้วยแล้วกัน อัดคลิปไปด้วย เพราะว่าผมไปเล่นแซนฮอกมาหลายแมตช์แล้ว ไม่ได้แชมป์สักที <laughs> ไม่จะได้แชมป์แต่ได้ยิงน้อย ตายเถอะ ถึงยากเย็นขนาดนี้เนี่ย โอ้เงียบจริงด้วย ไม่มีคนลงเลย นี่ไง โบกมือเป็นหนึ่งช็อต เดี๋ยวผมขอหาปืนก่อนนะ สักแป๊บ เดี๋ยวเราค่อยออกไปที่ใหม่ ไปยิงคนกันดีกว่า อยู่ไหมเนาะ เดี๋ยวขอผมอ้อมก่อนนะทุกคน ฮั่นน่ะ เฮ้ย มีรถว่ะ เดี๋ยวยิงล้อก่อน <laughs> พี่การมาทำภารกิจ ผมยิงล้อกันนะทุกคน นี่ไง น่าจะเสร็จแล้ว เฮ้ย เขาอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่แถวนี้แหละทุกคน อุ้ย ป้าเอ้ย โดนระเบิด โอ้ หัวโยกเลย แอบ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  เขาอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย บอท ใช่ไหม วิ่งมาไกลๆอ่ะ โอ้โห ไม่ยิงดีกว่า บนหัวมาแล้วอะ โอ้โห ยิงล้ม <laughs> เดี๋ยวผมขอไปลงไปข้างล่างก่อนนะทุกคน อุ้ย ล้มหนึ่ง ล้มหนึ่ง อย่า เฮ้ย มาแล้ว นี่ไง <laughs> เจอนอนยิงไปดิ สเต็ปงู เป็นไงล่ะ แต่มันทำให้งงมากเลย ไอ้นอนยิงอะ <laughs> ไอ้โคตรโหดอะ ผมโหดไหมทุกคน โหดดิ ถ้าโหดก็กดไลค์ให้ด้วยนะ <laughs> ขอไลค์แบบนี้เลย ทำไมเขามีแค่2คนวะ อะไรวะเนี่ย เจอแค่2คนนะ กดมา2คนนะ โอ้ เขามี M4 ด้วยนะ เกือบแห้ง ไม่เป็นไร ผมเก่ง <laughs> ขี้โม้อีกแล้ว มีใครอีกไหม ผมว่าเราจะออกจากที่นี่ละ ไปแล้ว 2คนก็เอาผมไม่ลง <laughs> ปั๊มยาก่อนนะทุกคน เอาเราจะไปไหนต่อดี โอ้เราได้สโคป6มาด้วย ไม่ต้องสเปรย์แล้วอะ สเปรย์สโคป6โชว์ชาวบ้านชาวเมืองเขาหน่อย <laughs> ถ้าไม่ยิงลมอะ เฮ้ยต้องโดนค้นดิ เฮ้ยไม่มีหรอกยิงลงยิงลมอะ คนเทพซะขนาดนี้ ฮะ ฝั่งนู้นเลยเหรอ มันนอกวงนี่ว่ะเขายิงเอาอะไรมาเนี่ย ยิงเอารถถังลงตู้อะ <laughs> รถถังลงตู้ เขาจะขี่ข้ามน้ำมา ผมก็ว่าจะยิงฝั่งนี้นะ เขาไปยิงฝั่งนู้นเฉยเลย โอ้เรามาเสียเที่ยวอีกแล้ว แต่ผมก็ขี่วนหาจน 23 คนแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ยิงใครเลย ยิงแค่2คนที่อยู่ในไอ้ตู้เกมอะ เมืองตู้เกมอะ เอ้ยช่างมันเถอะ ไม่รู้เขาเรียกอะไร <laughs> เฮ้ย ผมมาแล้ว เปลี่ยนรถดีไหม เปลี่ยนรถดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก อุ้ยมีคนมา โอ้โห อย่า อย่ายิงผม โอ้โห
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
2คัน <laughs> เอา ต่อยอะเราอะ <laughs> เฮ้ยตัวเดียว เอ้า <laughs> แล้วอีกคนหนึ่งไปไหนวะ เอ้า เนี่ย อ๋อ แล้วไปโดนอะไรตาย What <laughs> เขาไปโดนอะไรตายวะ แล้วขี่รถมาเฉยๆแล้วก็ตายเนี่ยนะ <laughs> เขากระโดดลงรถหรือเปล่า ช่างมันเถอะ ไปดีกว่า อุ้ยรอดเฉยเลยแฮะ คนนั้นเขาลงมาแล้วเขาต่อยผมด้วยนะ <laughs> เขาไม่ได้จับปืนไว้อะ เขาลงมาต่อยผมเฉยเลย ต่อยผมผมก็ยิงดิ อยู่ทำไมล่ะ นี่ไม่ใช่สนามมวยนะ จะมาต่อยกัน แล้วเราก็ไปตามหาคนต่อดีกว่า เลย เมื่อกี้เขามาไงอะ3ตัวนี่หว่า ใช่ไหม เกือบแห้ง เฮ้ย แหลกอีกแล้วอะ เฮ้ย มีคนอยู่ในบ้าน กี่ตัววะเนี่ย ไม่มีตัว เหมือนมีตัวมาทางขวาด้วยนะ โอ้โห ผมเล่นไงวะเนี่ย อุ้ย ยิงอะไรของผมวะเนี่ย อย่าเพิ่งยิงผมนะ เดี๋ยวแอบ โอ้โห 2ตัวไหม เอาระเบิดไป ดักก่อน เฮ้ย เหมือนเขาลงมา เฮ้ย นี่ไง <laughs> มาดักใคร เฮ้ย เฮ้ย เหมือนเพื่อนเข้ามา ตื่นมาแล้วทุกคน <laughs> วิ่งมาอย่างนี้ก็ตายดิครับ ตายไปดี เอ้า ผมเจอ2ตัวอีกแล้ว นี่ผมกดตี4มาแล้วเนี่ย เจอแค่3คนเมื่อกี้ ไอ้3คนเมื่อกี้ก็ตกรถตาย <laughs> แล้วก็ไปตกรถยังไงก็ไม่รู้ด้วยนะ เห็นขี่รถมา3คนน่ะ ตกรถ ตายคนหนึ่งอะ แล้วก็ต่อยผมคนหนึ่ง โอ้โห วง เฮ้ยยังได้ทุกคน จะได้คลิปไหมเนี่ย 7คิวแล้วนะ เฮ้ย สุดยอดจริง <laughs> เมื่อกี้เพื่อนเขาตายเขาวิ่งมาโล่งๆเลย เห็นเขาจะมาแก้แค้นให้เพื่อน แต่เขาทำผิดอย่างมาก ที่มาเจอคนอย่างผมอะ <laughs> โอ้ย ไปดีกว่า ไม่โม้ละ เจอรถลายมังกรเข้าไป เฮ้ย มีคนยิงด้วยแฮะ ข้างหน้า ข้างหน้ามีคนยิงด้วย โอ้ย โอ้ย ยิงผมด้วย โอ้ ไปแล้ว นี่ไง โดดไปหนึ่งช็อต เฮ้ย โอ้เขายิงผมด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอไปแอบก่อนนะ <laughs> ไม่ได้แอบดิ ไปดัก ผมไม่ได้ไปแอบนะ ไปดักเขาดีกว่า บ้านนี้ได้ไหม โอ้วงไม่ใหญ่แล้วเนี่ยว่ะ เข้าบ้านนี้ก่อนทุกคน นี่ไง ยกล้อเข้ามาเลย ทุกคนว่าเขาจะมาไหม ทุกคนสงสัยไหมว่าผมเล่นกี่นิ้ว อาจจะไม่มีคนสงสัยก็ได้ เดี๋ยวผมบอกก่อน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย 2 เมตร โอ้โห ไม่โดน อะไรวะเนี่ย โอ้ผมยิงรถเขาไม่แตกด้วยนะ ยิงลมเลยเมื่อกี้ อับอายขายขี้หน้ามากเลย ก็เพิ่งบอกจะไปสเปซสโคป6 โชว์ซะหน่อย <laughs> ไปยิงลมซะงั้น เขาก็โดนอยู่นะเมื่อกี้ ตั้ง2นัดอะ แต่2นัดมันไม่ตกรถเหมือนเดิมนี่หว่า เฮ้ย นาย ใช่ไหม อยู่บนต้นไม้ เฮ้ย บนต้นไม้ที่ไหนวะ ข้างต้นไม้ <laughs> คนอะไรไปปีนต้นไม้ได้ปะ ไปแล้วเหรอ ไม่เจอแล้วนะทุกคน เหลือ7คนแล้วอะ รถมังกร คู่กับจุดกระต่ายสีชมพู เคเข้ากันตรงไหนวะเนี่ย <laughs> มันจะพูดทำไมเนี่ยวะ เอ้ย ทุกคนว่าผมพูดชัดไหม ผมพูดชัดดี ใช่ไหม เอ้ย ถ้าผมพูดติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยนะทุกคน คือผมไม่ค่อยได้พูดแล้วเล่นแบบเนี้ย มาแล้วครับ เฮ้ย airdrop ด้วย ไม่เอาดีกว่าทุกคน ผมมีเกาะ3เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย คน <laughs> เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ไม่รอด บอกเลยไม่รอด เจอผมทิ่มบ้านเข้าไป เป็นไงล่ะ เฮ้ย มีคนปาระเบิด โอ้โห ดีนะ ไม่มาช่องนี้ ไอ้คนเสื้อสีชมพูโดนผมชนฟรีเลยนะเมื่อกี้ ออกได้ไหม เฮ้ยออกได้เดี๋ยวไปเก็บของกันทุกคน โอ้ตาย ตายท้องรถเลย โอ้โหเหี้ยมมากเลย โหดไหมทุกคนรถผมอะ ชนทีมีตัวแตก <laughs> ผมเกือบตายเมื่อกี้อะ โอ้โหดีนะยิงเขาลงก่อน ไม่งั้นแห้งอะได้9คิวแล้วทุกคน แต่มันมีตัวอยู่บ้านหน้าเรานะทุกคน บ้านหน้าเราตัวหนึ่ง จะเอายังไงกับเขาดีวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยแล้วมันจะหัวเราะอะไรวะเนี่ย โอ้ยฮาช็อตเมื่อกี้มากเลย เขามานั่ง ดักให้คนอยู่ในบ้านนะ เฮ้ยขึ้นได้ เฮ้ย ทำไมมันโล่งอย่างงี้วะ เขาอยู่บนบ้านนี่แหละ ผมได้ยินเสียงเขาอยู่ เอาระเบิดไปกิน เอาระเบิดไปกินเฮ้ยเขาวิ่งแล้วอะ เฮ้ย โอ้โห อุ๊ยอย่าวิ่งติดดิ เดี๋ยวตาย ปาไฟไปก่อนนะทุกคน เอาไป ไปแล้ว มีใครอยู่ไหม เฮ้ย เขายังอยู่ชั้น2อ่ะ เดี๋ยวผมปัญญาก่อน มาแล้ว โอ้ <laughs> ไม่เห็น เฮ้ยเขาลงแล้วอ่ะ เขาลงตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ย อยู่ข้างล่าง โดดลงไปไหม ไม่ได้ ลงฝั่งนี้ไม่ได้ เฮ้ย ลงได้ ฝั่งนี้ลงได้ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง <laughs> คือเขาว่าแอบบ้านทำไมวะเนี่ย ตัวเดียวอีกแล้วอะ อะไรวะ ผมเห็นเยอะสุดแค่3ตัวนะ แบบนี้ และ3ตัวตกรถตายด้วย <laughs> โชเฟอร์ตกรถอะ มาแล้ว ให้ผมไปเอารถก่อนนะ รถแรง ข้าขอไว้อะไรให้เจ้า ไม่ไว้ดีกว่า ไปแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วไปแล้ว นี่เล่นเนินนี้ทุกคน เอารถไหล เดี๋ยวไปเหยียบเบรกก่อน เบรกดิ เบรกแล้ว นี่ไงเหมือนโปรลีกไง เอารถเป็นกำบัง เฮ้ย เฮ้ย โอ้มีคนปาระเบิดมา ผมขอยิงรถก่อนนะ นี่ไง กำบังโอ้ยโอ้โหเต็มเต็ม วิ่งก่อนนะทุกคน ฉีกมาซ้ายดีกว่า มันมีตัวขวายิงอะ <laughs> แล้วผมจะไปปาสโมกใส่รถทำไมวะเนี่ย ปาแล้วไม่ได้เล่นกับรถเนี่ย เฮ้ยผมได้10 คิวแล้วนี่วะ มันมีตัวบนนี้อ่ะ ผมขอเล่นกับรถผมดีกว่านะ อุตส่าห์จอดอย่างเท่อะโดนระเบิด หัวโยกวิ่งออกมาเลย อยู่ไม่ได้ <laughs> จอดอย่างเทพอะอย่างกับโปลีกสุดยอดไปละ มันมีตัวอยู่บนเขาเนี่ย เฮ้ยวงอยู่กับเราวะ วงอยู่กับผมนะครับนี่ไงสโมกก่อน นี่ปาไปฝั่งนู้นเฮ้ย เขายิงอีกแล้ว อ้อมซ้ายไปได้ไหม เดี๋ยวผมรอเขาดีกว่านะทุกคน ยังไงเขาก็ต้องเข้าวง เฮ้ยเจอแล้ว โอ้โห โดนสองนัด <laughs> เอาตายแล้ว บนสเปรย์แม็กหนึ่งโดนสองนัดเนี่ยอบายไข่ขี้หน้ามากเลยสโคป6เนี่ย ผมจะไปชาร์จไอ้ตัวบนนะ เฮ้ย ไปไหม ไม่ไปดีกว่า <laughs> เราจะพูดว่าไปชาร์จทำไมวะเนี่ย โอ้โหผมยิงสองนัดอะโอ้โหอับอายมากเลย อับอายขายขี้หน้า <laughs> ยังคมอะ เฮ้ย ข้างบน คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยตัวบนตายนี่ว่ะเมื่อกี้ ลืมดู ตัวล่างมาแล้ว 1-1แล้วทุกคน ต้องกินไก่แล้วล่ะ มาดีซะขนาดนี้ เขาปูสโมกมาแล้ว เฮ้ยวงมาแล้วนี่ว่ะ ไปเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอากินไก่ไปดิ <laughs> ได้กินไก่เฉยเลยฮะ มาแบบ งงมากเลย ไอตัวโชเฟอร์ขับรถก็ ขี่รถมาแล้วก็ลงรถตาย <laughs> ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ